สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงของคุณเอ็ม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องเช่าห้องหนึ่งในนนทบุรี ที่มีจุดเด่นคือประตูสีเขียว
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องผีทั่วๆไปนะ คือมันมีปมมีปริศนาซ่อนอยู่เยอะเลย
ครับ เราจะมาลองไล่เรียงเหตุการณ์ที่คุณเอ็มเจอ แล้วก็ดูว่ามันไปเชื่อมโยงกับอะไรได้บ้าง จากบันทึกเสียงที่คุณเอ็มเล่าไว้เนี่ยแหละครับ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ คือคุณเอ็มเนี่ยตอนนั้นมีปัญหากับแฟน ค่ะ ก็เลยต้องรีบหาห้องเช่าแบบด่วนๆเลย
ครับ สถานการณ์บีบคั้นมากตอนนั้น แล้วก็ไปเจอคอนโดเก่าๆ ตึกหนึ่งสูง10ชั้น
ห้องว่างอยู่ชั้น 4 ค่ะ พอออกจากลิฟต์มาปุ๊บ ก็เจอเลย ห้องอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเป๊ะ
อือหือตำแหน่งน่าสนใจนะครับ ตามความเชื่อเขาก็ว่ากันว่าทางสามแพร่งนี่พลังงานอาจจะแรงหน่อย
แล้วที่แปลกตาที่สุดเลยก็คือประตูห้องค่ะ เป็นสีเขียวบานเดียวเลยในชั้นนั้น ห้องอื่นเขาสีครีมกันหมด
ใช่ครับ เป็นประตูเหล็กดัดด้วยนะ ด้านบนเป็นกระจกแต่ว่าติดยันเต็มไปหมดเลย
ตอนแรกคุณเอ็มก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ อารมณ์แบบหงุดหงิดเรื่องแฟนอยู่ก็แค่อยากได้ที่ซุกหัวนอน
เข้าใจได้ครับพอเปิดเข้าไปในห้องเป็นไงครับ
พอเปิดเข้าไปนี่สิคะ กลิ่นสีส้มฉุนกึกเลยแบบแรงมาก
สีส้ม ทาผนังสีส้มเหรอครับ
ใช่ค่ะ ผนังสีส้มแล้วประตูห้องน้ำกับประตูหลังห้อง ก็เป็นสีเขียวเหมือนประตูหน้าห้องเลยค่ะ
โห แปลกดีนะ เขียวส้ม คือมันดูไม่เหมือนห้องเช่าทั่วไปเท่าไหร่ ค่าเช่าเท่าไหร่ครับห้องนี้
2,000 บาทเองค่ะ ถูกมากสำหรับห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ไม่มีแอร์ แต่มีเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานให้
2,000นี่ถูกจริงครับ แล้วเจ้าของว่าไงบ้าง
เจ้าของบอกว่าเพิ่งปรับปรุงห้องใหม่ คุณเอ็มเนี่ยเป็นคนเช่าคนแรกเลยหลังปรับปรุง
อ๋อ เป็นคนแรก ก็น่าคิดนะว่าปรับปรุงเพราะอะไร
นั่นสิคะ คืนแรกก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ปกติดี แต่พอคืนที่สองเท่านั้นล่ะค่ะ เริ่มมีเรื่องแปลกๆ
ครับ ยังไงครับ
ไฟในห้องค่ะ ทั้งไฟตรงส่วนหน้าห้องกับส่วนหลังห้อง มันดับดับติดติดๆเองหลายรอบเลย
อ้าวทั้งที่เพิ่งเปิดเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเสียงตามมาอีก เป็นเสียงเหมือนคนปิดประตูห้องน้ำค่ะ ซึ่งประตูมันเก่าเวลาลากกับพื้นมันจะมีเสียงดัง ครืดแบบนั้นเลย
อือหือ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดน้ำที่อ่างล้างหน้าด้วย แล้วก็ความรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนมีคนหลายคนเดินไปเดินมาอยู่ใกล้ๆตัวเราในห้องอะค่ะ
โห เริ่มหลอนแล้วนะนั่น แค่คืนที่สองเอง
ใช่ค่ะ แล้วคืนที่สามคุณเอ็มฝันค่ะ
ฝันว่าอะไรครับ
ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดคล้ายๆ พนักงานร้านสะดวกซื้อเลยค่ะกำลังโดนเหมือนเป็นสาวประเภทที่สองสองคนรุมทำร้าย ตบตี จับหัวโขกผนัง
โหรุนแรงมาก เรื่องอะไรกันครับในฝัน
เหมือนจะเป็นเรื่องชู้สาวค่ะ ในฝันเนี่ยคุณเอ็มก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่มองจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา
น่าแปลกนะ ปกติถ้าเครียดเรื่องแฟนก็น่าจะฝันถึงแฟนหรือเรื่องตัวเองมากกว่า นี่ไปฝันเห็นเรื่องคนอื่นทะเลาะกันรุนแรง มันดูไม่เกี่ยวกันเลยตอนนั้นนะ
นั่นสิคะ คุณเอ็มก็แปลกใจเหมือนกัน แล้วก็มาถึงคืนที่ 4 คืนสุดท้ายที่เขาอยู่ที่นั่น
ครับ คืนนี้พีคสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คืนนั้นกลับห้องดึกหน่อย ประมาณตี 2ไม่ได้ดื่มไม่ได้เมานะคะ กลับมาก็เหนื่อยๆเอนตัวลงนอน
ครับ แล้วก็
พอเอนตัวลงนอนปุ๊บ ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อะค่ะ แบบสะอึกสะอื้นเลย มาจากนอกระเบียงหลังห้อง
เฮ้ย จากข้างนอกเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอมองไปทางหน้าต่างระเบียงนะคะ ก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆรูปร่างเหมือนผู้หญิง ค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วก็เดินร้องไห้เข้ามาค่ะ มาหยุดตรงประตูห้องนอนพอดี ตรงปลายเท้าคุณเอ็มเลย
โอ้โห ขนลุกเลย แล้วไงต่อครับ เงาเข้ามาในห้องไหม
เงาทาบเข้ามาในห้องค่ะ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ประตูเหล็กดัดหน้าห้องอะค่ะ มันจะมีช่องเล็กๆ ใช่ไหมคะ ที่ไว้สอดมือมาเปิดกลอนจากข้างใน
ครับครับนึกออก
ได้ยินเสียงเหมือนช่องนั้นมันถูกเปิดออกค่ะ แก๊ก แล้วตามด้วยเสียงคนพยายามดึงกลอนประตูจากข้างนอก แบบกึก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 แล้วก็เขย่าประตูด้วยดังโครมคลามคลามเลย
โห นี่มันไม่ใช่แค่เสียงหรือเงาเลยนะ นี่มันเหมือนพยายามจะเข้ามาในห้องจริง ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ น่ากลัวมากเขย่าอยู่พักใหญ่เลย แล้วเสียงเขย่าก็เงียบไป ยังค่ะ มีเสียงพูดตามมาเป็นเสียงพูดธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ไม่ใช่เสียงโหยหวน แต่ชัดมากพูดว่าออกไปจากห้องนี้เหอะ ห้องเนี้ยของฉัน
โอ้โห ชัดเจนขนาดนั้นเลย
ค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นคุณเอ็มเก็บของย้ายออกทันทีเลยค่ะ ไม่เอาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ก็สมควรอยู่หรอกครับ เจอขนาดนี้ใครจะกล้าอยู่ต่อ แล้วเรื่องเงินมัดจำล่ะครับ
เจ้าของไม่คืนให้ค่ะ บอกว่าคุณเอ็มคิดไปเอง อุปทานไปเอง
เอ้า พูดง่ายจัง ท่าทีแบบนี้ก็น่าสงสัยนะ เหมือนไม่อยากรับรู้อะไรเลย
ใช่ค่ะ คุณเอ็มก็เลยลองไปคุยกับแม่บ้านที่ดูแลตึกดู เผื่อจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง
แล้วได้เรื่องไหมครับ
ได้เรื่องเลยค่ะ แล้วข้อมูลที่ได้จากแม่บ้านเนี่ยมันดันไปตรงกับความฝันของคุณเอ็มเป๊ะๆเลย
จริงเหรอครับ ยังไงครับ
แม่บ้านเล่าว่าผู้เช่ากลุ่มก่อนหน้าคุณเอ็มเนี่ยคือสาวประเภทสองสองคน กับผู้หญิงอีกหนึ่งคน ซึ่งผู้หญิงคนนั้นทำงานร้านสะดวกซื้อจริง ๆ ค่ะ
เฮ้ย ตรงกับในฝันเลย
ใช่ค่ะ แล้วแม่บ้านบอกว่าเคยได้ยินเสียงสามคนนี้ทะเลาะกันรุนแรงมากๆเลยคืนหนึ่ง
ครับ แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นแม่บ้านก็เห็นสาวประเภทสองสองคน หามผู้หญิงคนนั้นออกจากห้องไปเหมือนคนหมดสติเลยค่ะ บอกว่าจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นไงต่อครับ
หลังจากนั้นสาวประเภทสองสองคนนั้นก็ย้ายออกไปเลยค่ะ แม่บ้านก็ไม่รู้แน่ชัดว่าสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไร เสียชีวิตในห้องหรือว่าเสียที่โรงพยาบาลกันแน่
โห เรื่องมันเชื่อมกันพอดีเลยนะ ทั้งเรื่องทะเลาะ เรื่องพนักงานร้านสะดวกซื้อ สาวประเภทสองสองคน
ใช่ค่ะ มันทำให้ปริศนาเรื่องประตูสีเขียว ผนังสีส้ม แล้วก็การที่เจ้าของบอกว่าเพิ่งปรับปรุงห้องใหม่เนี่ย มันดูน่าสงสัยขึ้นมาทันทีเลยว่ามันเป็นการพยายามกลบร่องรอยอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ครับ เช่น อาจจะเคยมีเหตุรุนแรงในห้อง มีการงัดแงะประตู หรือทำความสะอาดครั้งใหญ่หลังเกิดเรื่องอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า
ก็อาจเป็นไปได้นะคะ สรุปคือประสบการณ์ที่คุณเอ็มเจอในห้องเช่าประตูเขียวตลอด 3-4 คืนนั้น มันดูต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนไปสอดคล้องกับเรื่องราวของผู้เช่ากลุ่มก่อนหน้าอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ มันเป็นเรื่องที่ ชวนคิดต่อนะครับว่าทั้งหมดนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ เป็นเพราะคุณเอ็มอาจจะเครียดจากเรื่องส่วนตัวจนจินตนาการไปเอง หรือว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างตกค้างจากเหตุการณ์ร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นในห้องนั้นจริงๆ
หรืออาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเกี่ยวกับห้องนี้ ที่เจ้าของห้องรู้อยู่แก่ใจ แต่เลือกที่จะไม่บอกความจริงกับผู้เช่าคนต่อไป ก็น่าคิดนะครับเรื่องนี้
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าจากคลิปหนึ่งชื่อตอนสยองขวัญหลังเที่ยงคืนค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้ผมเคยผ่านตาอยู่ครับ น่าสนใจทีเดียว เป็นประสบการณ์ตรงของคุณบอยสมัยทำงานกำจัดแมลงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องมันมีความ น่าขนลุกตรงที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวมากๆ ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติด้วย
ครับ การทำงานในตึกเก่าๆตอนกลางคืนน่ะมันเป็นฉากที่เอื้อต่อเรื่องลึกลับอยู่แล้วนะ
งั้นเรามาลองไล่เรียงเรื่องของคุณบอยกันดูนะคะ เริ่มจากที่คุณบอยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยได้รับงานให้ไปกำจัดแมลงที่สถานบริการเก่าแห่งหนึ่งแถวแถวถนนเพชรบุรี
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นตึกกำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ แล้วคือต้องเข้าไปทำงานตอนดึกมาก ประมาณตีหนึ่งเลย
โหตีหนึ่ง ตึกเก่ากำลังปรับปรุงอีกต่างหาก บรรยากาศคงจะน่ากลัวน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วในตึกตอนนั้นก็มีแค่คุณบอย เพื่อนเขารปภหนึ่งคนแล้วก็สุนัขอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ชั้น2ชั้น3นี่คือปิดปรับปรุงร้างไปเลย
ความเงียบความมืดนี่เป็นตัวเร่งความกลัวชั้นดีเลยนะครับ
มีจุดที่น่าสังเกตคือรปภเขาไม่ยอมขึ้นไปด้วยค่ะ แค่บอกทางคร่าวๆ แล้วก็บอกเรื่องสวิตช์ไฟชั้น3ว่าต้องไปเปิดจากชั้น2นะ อะไรแบบเนี้ย
อ้าวเหรอครับ แปลกๆนะทำไมไม่ขึ้นไปส่ง
นั่นสิคะ พอคุณบอยกับเพื่อนขึ้นไปถึงชั้น3ปุ๊บ สิ่งแรกที่เจอคือได้ยินเสียงน้ำไหลค่ะ ดังมาจากห้องน้ำห้องหนึ่งทันทีเลย
เสียงน้ำในตึกร้างตอนตีหนึ่ง โห เอาละ เริ่มต้นได้ระทึกมากครับ มันกระตุ้นความสงสัยเลยนะว่าเสียงอะไร
พวกเขาก็เลยเดินตามเสียงไปค่ะ ไปถึงหน้าห้องน้ำก็พบว่า เอ๊ะ ประตูมันล็อกจากข้างใน
ล็อกเหรอครับ
ค่ะ ล็อกเคาะเรียกก็ไม่มีใครตอบ มีแต่เสียงน้ำที่ยังดังอยู่ พอตัดสินใจว่าอ่ะงั้นลงไปตามรปภดีกว่า จังหวะนั้นเองค่ะ มีเสียงปลดล็อกดังแก๊ก
ฮะ ปลดล็อกเอง
ใช่ค่ะ แล้วประตูมันก็แง้มเปิดออกมาเองเลย
โห อันนี้คือจากแค่สงสัย กลายเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วนะ ประตูเปิดเองเนี่ย
ใจหวิวเลยค่ะตอนนั้น พอส่องไฟฉายเข้าไปดูนะคะ ข้างในมันมืดหมดเลยไม่มีไฟ แล้วที่แปลกใจกว่าคือห้องน้ำมันโดนทุบทิ้งไปหมดแล้วค่ะ
ทุบทิ้ง หมายความว่าไงครับ
คือไม่มีโถส้วม ไม่มีอ่างล้างหน้า ก๊อกน้ำก็เหมือนจะแห้งๆ มีแต่ฝุ่นจับหนาเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือเสียงน้ำที่ได้ยินตอนแรก
หายไป
หายไปเลยค่ะ งงมากว่าเอ๊ะ เสียงมาจากไหน
โอ้โห อันนี้หลอนจริง การที่หูได้ยินอย่างหนึ่งแต่ตาเห็นอีกอย่างมันทำให้สับสน แล้วก็น่ากลัวมากนะครับ
ยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อเลยค่ะ พอหันหลังจะเดินออกมาจากหน้าห้องน้ำเท่านั้นแหละ ประตูปิดกระแทกเสียงดัง ปึ้ง
ปิดเองอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเสียงน้ำไหลก็กลับมาอีก คราวนี้ดังกว่าเดิมอีกมันดังไปทั่วทั้งชั้นเลย แล้วที่เพิ่มมาคือมีเสียงผู้หญิงค่ะ เป็นเสียงครวญครางเบาๆ แต่แบบโหยหวนมากๆ แทรกเข้ามาด้วย
เสียงผู้หญิงครวญครางนี่มันเป็นองค์ประกอบคลาสสิกของเรื่องผีเลยนะ มันกระตุ้นความกลัวได้โดยตรงเลย
คุณบอยกับเพื่อนก็ตกใจ หันขวับกลับไป ส่องไฟตามเสียงไปค่ะ แล้วก็เห็นเป็นร่างผู้หญิงใส่ชุดคล้ายๆ ชุดคลุมท้อง ยืนอยู่ไกลๆหน่อยใต้แสงไฟสลัวๆ
ครับ
แล้วคือที่ขาเขาเหมือนมีของเหลวสีคล้ำๆค่ะ คล้ายๆเลือดไหลเป็นทางลงมาจากวางขาหยดลงพื้น
โอ้โห ซึ่งตรงกับเสียงน้ำที่ได้ยินตอนแรก
เป๊ะเลยค่ะ เสียงน้ำคือเสียงของเหลวที่หยดลงพื้นนั่นเอง แล้วพอมองชัดๆ ร่างนั้นก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาเลย
อื้อหือจุดไคลแม็กซ์เลยนะเนี่ย คือภาพมันเชื่อมโยงทุกอย่างเลย เสียงปริศนา เสียงครวญคราง แล้วก็ภาพผู้หญิงท้องแก่ที่มีเลือดออก มันสมบูรณ์แบบในความน่ากลัวเลย
วิ่งสิคะรออะไร ทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างวิ่งหนีลงมาชั้นล่างแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะ พอลงมาเจอรปภกับหมานะคะ ปรากฏว่ารปภเห็นสภาพพวกเขาก็วิ่งนำไปก่อนเลย
ฮ่าฮ่าแสดงว่ารปภน่าจะรู้อะไรบางอย่างอยู่แล้วนะเนี่ย ปฏิกิริยาแบบนี้
น่าจะอย่างนั้นค่ะ สุดท้ายคุณบอยก็เลยตัดสินใจยกเลิกสัญญาไม่ทำแล้วที่นี่
ก็สมควรอยู่ครับ เจอขนาดนี้
พอวันรุ่งขึ้นคุณบอยเขาก็กลับไปเก็บของที่ลืมไว้นะคะ แล้วก็ได้คุยกับหัวหน้าคนงานก่อสร้างที่ทำปรับปรุงตึกอยู่ เขาบอกเป็นนัยๆค่ะว่า พวกคนงานเองก็ไม่ค่อยกล้าอยู่ดึกกัน เลิกงานกันตั้งแต่บ่าย 3แล้ว ทั้งที่ปกติควรจะเลิกเย็นกว่านั้น
อือหือ
แล้วก็เคยได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้แถวๆชั้นนั้นด้วย พอคุณบอยลองเดินไปดูตรงจุดที่เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนเมื่อคืนนะคะ ก็พบว่าตรงนั้นเป็นหน้าห้องเก่าๆห้องหนึ่ง ที่ป้ายเขียนว่าห้องตรวจภายใน
ห้องตรวจภายใน
ใช่ค่ะ ข้างในก็มีพวกอุปกรณ์เก่าๆพังๆ แล้วที่ประตูห้องเหมือนมีรอยคราบจางๆ คล้ายๆ รอยเลือดติดอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โห การค้นพบห้องตรวจภายในนี่มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเลยนะ มันให้บริบทกับเรื่องราวทั้งหมด เชื่อมโยงภาพผู้หญิงท้องแก่ เสียงครวญคราง เข้ากับประวัติของสถานที่ อาจจะเป็นที่มาของสิ่งที่เขาเจอ
ใช่ค่ะ มันทำให้เรื่องดูมีที่มาที่ไปมากขึ้นในเชิงเรื่องเล่านะคะ เป็นประสบการณ์ที่เข้มข้นแล้วก็น่ากลัวมากจริง
ครับ เรื่องนี้มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า ปัจจัยแวดล้อมอย่างสถานที่เก่าๆ เวลาดึกๆ เนี่ย มันส่งผลต่อการรับรู้และความรู้สึกได้มากจริง
ๆ เรื่องเล่าแบบนี้มันมักจะเล่นกับความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่ว่าอดีตหรือเรื่องราวร้ายๆของสถานที่นั้นๆ เนี่ยอาจจะยังทิ้งร่องรอยหรือพลังงานบางอย่างไว้
ๆ ครับ ซึ่งก็น่าคิดนะ ว่าสุดท้ายแล้วประสบการณ์ส่วนบุคคลที่มันดูชัดเจน น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ มันคืออะไรกันแน่ เป็นพลังงานตกค้างอย่างที่เชื่อกัน หรือเป็นแค่กลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนของเราเองที่ทำงานตอนเราอยู่ในสภาวะกดดันมากๆ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันน่ากลัว
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะว่าความจริงเบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้คืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงของคุณบอยที่เป็นช่างฉีดปลวกนะคะ
ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานฉีดปลวกตอนเที่ยงคืนในบ้านเก่าทรงไทยหลังหนึ่ง ซึ่งมีอะไรหลายอย่างน่าสนใจมาก ทั้งคุณป้าเจ้าของบ้านที่เป็นอัมพาตแล้วก็พวกชุดนางรำโบราณบนชั้นสอง
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองไล่เลียงเหตุการณ์ดูว่าประสบการณ์ขนหัวลุกที่คุณบอยเล่าไว้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
เริ่มจากตัวบ้านก่อนนะครับ เป็นบ้านเก่าชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้สักทรงไทย แล้วก็มีต้นกล้วยล้อมรอบเลย
บรรยากาศน่าจะดูขลังๆนะคะ
ครับ และเจ้าของบ้านเป็นคุณป้าสูงอายุที่เป็นอัมพาตขยับได้แค่ตา มีคนดูแลหนึ่งคน
แล้วที่น่าสนใจคือชั้นบนใช่ไหมคะ ที่ว่ามีตู้กระจก
ใช่ครับ มีตู้กระจก 6 ตู้เลย ข้างในเป็นชุดนางรำ ชุดโขนแบบรามเกียรติ์ก็มี คือบ้านนี้เคยให้ครูสอนรำไทยใช้สอนฟรีมาก่อน
อ๋อค่ะ
ครูเขาก็เลยมอบชุดพวกนี้ไว้เป็นที่ระลึกหลังจากเลิกสอนไป
ประเด็นสำคัญเลยคือ เงื่อนไขการทำงานที่ต้องทำหลังเที่ยงคืนเท่านั้น อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ เพราะว่าคนดูแลเนี่ย พอหลังเที่ยงคืนเขาจะพาคุณป้าลงมานอนข้างล่าง แล้วตัวเขาก็จะกลับบ้านไปเลย ชั้นบนก็จะว่างพอดีให้ทีมเข้าไปทำงานได้
ได้ยินว่าบริษัทอื่นไม่กล้ารับงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีข้อมูลแบบนั้นครับ อาจจะเพราะเงื่อนไขเรื่องเวลา หรืออาจจะมีเรื่องอื่นที่เรายังไม่รู้ก็ได้
แล้วตอนนี้คุณบอยเข้าไปสำรวจตอนกลางวันล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ดูปกตินะครับ เข้าไปก็เจอคุณป้า เจอคนดูแล ซึ่งเป็นคนละคนกับที่ติดต่อตอนแรก แล้วก็เห็นตู้ชุดนางรำบนชั้นสองนั่นแหละครับ
แต่พอถึงคืนเกิดเหตุจริง ๆ หลังเที่ยงคืนนี่สิคะ บรรยากาศน่าจะเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ บ้านมืดมาก แล้วรอบๆเป็นสวนกล้วย มันให้ความรู้สึกเปลี่ยวๆอะนะครับ พอทีมคุณบอยไปถึง คนดูแลก็รีบกลับไปทันทีเลย
ทิ้งให้เขาอยู่กับคุณป้าที่นอนอยู่ชั้นล่างแค่สองคน สามคนสิคะ มีคุณบอยกับเพื่อนอีกคน
ครับ แล้วเหตุการณ์แรกก็เกิดที่ชั้นล่างนี่แหละ ตอนที่คุณป้านอนหลับอยู่ พวกเขาได้ยินเสียงดัง ตึ้ง ขึ้นมาครั้งหนึ่ง
ดังมาจากไหนคะ
ตอนแรกไม่แน่ใจ แต่พอมีครั้งที่สองเนี่ย ชัดเลยว่ามาจากเตียงคุณป้า แล้วภาพที่เห็นคือขาคุณป้าทั้งสองข้าง มันลอยขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ แล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วก็ ตกลงกระแทกเตียงเสียงดัง ตุ๊บ
โห ทั้งๆที่เป็นอัมพาตขยับไม่ได้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่มันแปลกมาก คือมันขัดกับข้อมูลเดิมเลย พอเข้าไปดูใกล้ๆ คุณป้าก็ยังหลับสนิทนะ ไม่มีการตอบสนองอะไรเลย
น่าขนลุกนะคะ แล้วเขาทำไงต่อคะ
ก็ ยังต้องทำงานต่อนะครับ เลยตัดสินใจขึ้นไปฉีดปลวกชั้นบน
ตอนขึ้นบันได ซึ่งอยู่กลางบ้านใช่ไหมคะ
ครับ บันไดอยู่กลางบ้านเลย ขณะกำลังเดินขึ้นไปเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินย่ำเท้าถี่ๆอะครับ แบบใช้ส้นเท้าเดิน ตึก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 ดังมาจากข้างบน
เสียงซอยเท้าเหรอคะ
อารมณ์นั้นเลยครับ และยิ่งเดินสูงขึ้นเสียงมันยิ่งถี่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนกำลัง เคลื่อนไหวรออยู่
แล้วพอขึ้นไปถึงสุดบันไดชะโงกหน้ามองไปเห็นอะไรคะ
เห็นเป็นร่างคนครับ ตอนแรกคุณบอยคิดว่าประมาณ 4 คน ใส่ชุดนางรำกำลังรำอยู่เลย แล้วก็ซอยเท้าแบบที่ได้ยินนั่นแหละ แล้วมีร่างหนึ่งเป็นชุดผู้ชาย เปิดตู้กระจกออกมา แล้วก็รำตรงเข้ามาหาพวกเขาเลย
ตายแล้ว แล้วไงต่อคะ
จังหวะนั้นคงช็อกสุดๆแล้วครับ แล้วร่างทั้งหมดก็หยุดรำพร้อมกัน หันมาจ้องหน้าพวกเขา แล้วก็ตะโกนใส่หน้าพร้อมกันว่า มึงมองอะไร
โห เป็นใครก็เผ่นสิคะแบบนี้
แน่นอนครับ วิ่งลงบันไดกันไม่คิดชีวิตเลย แต่พอลงมาถึงข้างล่าง จะเปิดประตูหน้าบ้านหนี
เปิดไม่ได้
ใช่ครับ ประตูเปิดไม่ออก เหมือนมันล็อกจากข้างนอก หรือมีอะไรบางอย่างกั้นไว้
ยิ่งกว่านี้เสือป่าจระเข้อีกนะคะเนี่ย แล้วทำไงคะ
พอจนตรอกเปิดประตูไม่ได้ เขาก็เลยหันกลับไปมองข้างหลัง ปรากฏว่าไม่เห็นนางรำพวกนั้นแล้ว
อ้าว หายไปไหนล่ะคะ
ไม่รู้ครับ แต่สิ่งที่เห็นแทนคือ คุณป้าอัมพาตคนนั้นนะครับ ลุกขึ้นมานั่งอยู่บนเตียง
ฮะ ลุกขึ้นนั่งเองเลยเหรอคะ
ครับ ลุกขึ้นนั่ง แล้วก็หันมาถามพวกเขาด้วยน้ำเสียงปกติเลยว่า กลับกันแล้วเหรอ
ไม่จริงน่าจากที่ขยับไม่ได้พูดไม่ได้กลายเป็นนั่งได้พูดได้เฉยเลย
จุดนี้คือพีคสุดแล้วครับ มันรวมทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องผีนางรำชั้นบน ทั้งความผิดปกติของคุณป้าชั้นล่าง พวกเขาคือกลัวสุดขีด ทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยพังประตูบ้านวิ่งหนีออกมาเลย
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมต้องพังประตู แล้วพอตอนเช้าล่ะคะ เขาได้กลับไปดูไหม
กลับไปครับ พอเช้าไปดูทุกอย่างก็กลับเป็นปกติหมดเลย ชุดนางรำก็อยู่ในตู้เหมือนเดิม คุณป้าก็นอนนิ่ง ๆ เหมือนเดิม คนดูแลคนใหม่ก็ยืนยันว่าคุณป้าไม่รู้สึกตัวจริง ๆ ถึงกับลองเอาเข็มจิ้มให้ดูเลยว่าไม่ตอบสนอง
ยิ่งทำให้เรื่องเมื่อคืนมันดูเหลือเชื่อเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ครับ ทีนี้พอคุณบอยเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของบ้าน คนที่จ้างฟัง เขาก็ได้ข้อมูลเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะพอเชื่อมโยงได้บ้าง
ว่ายังไงคะ
คือเจ้าของบ้านเล่าว่า สมัยก่อนที่ยังสอนรำกันอยู่เนี่ย เคยมีผู้ช่วยครูสอนรำคนหนึ่งเป็นผู้ชาย แต่เขามีปัญหาทางจิต หรือที่คุณบอยใช้คำว่าโรคประสาทนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขามักจะมาช่วยดูแลคุณป้าด้วยวิธีแปลกๆ คือชอบไปยกขาคุณป้าขึ้น แล้วก็เหวี่ยงลงแรงๆนะครับ
อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ
อันเนี้ยไม่แน่ใจในเหตุผลครับ แต่เพราะคนอื่นๆ เห็นว่ามันไม่เหมาะสม ก็เลยสั่งห้ามไม่ให้เขาเข้าบ้านอีก
แล้วชายคนนั้นทำยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าเขาก็มาผูกคอตายครับ ที่บันไดบ้านหลังนั้นเลย โดยหันหน้าไปทางที่คุณป้านอนอยู่ แล้วก็ตาเบิกโพลงด้วย
โห น่าสลดใจจังค่ะ เจ้าของบ้านเลยคิดว่า
เขาเลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ช่วยคนนั้นที่ยังวนเวียนอยู่ ซึ่งมันก็พอจะอธิบายเรื่องที่ขาคุณป้ากลอยขึ้น แล้วตกลงมาได้อยู่นะครับ ถ้าเชื่อว่าวิญญาณทำเลียนแบบพฤติกรรมเดิม
แต่ก็ยังอธิบายเรื่องนางรำหรือเรื่องที่คุณป้าลุกขึ้นมานั่งพูดไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันยังเป็นปริศนาอยู่ดี ว่าตกลงมันเกี่ยวข้องกันหมดไหม หรือเป็นหลาย ๆ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในที่เดียว
เหมือนยังตอบไม่เคลียร์ทั้งหมดนะคะ แล้วเหมือนจะมีเรื่องเพื่อนคุณบอยอีกนิดหน่อยด้วย
อ๋อครับ เล่าเสริมสั้นๆว่าเพื่อนคุณบอยที่ไปด้วยกันคืนนั้นเนี่ย พอทำงานเสร็จ ขับรถออกมาจอดพักแถวๆออฟฟิศเขาก็รู้สึกเหมือนเห็นผู้หญิงมานั่งอยู่บนกระโปรงหน้ารถ แล้วก็ถามซ้ำๆว่า ไปไหม ไปไหม
จนเพื่อนตกใจขับรถพุ่งเข้าออฟฟิศไปเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ก็อาจจะเป็นผลจากความกลัว ความเครียด หรืออาจจะเป็นอีกเรื่องแปลกที่ต่อเนื่องมาก็ได้ อันนี้ก็ยากจะบอกได้
สรุปรวมๆแล้วเรื่องนี้มันมีหลายปมซ้อนกันจริง ๆ นะคะ ทั้งกลุ่มนางรำที่เห็นว่าเคลื่อนไหวได้ ประตูที่เปิดไม่ออก แล้วก็คุณป้าอัมพาตที่ลุกขึ้นมาพูดได้
ครับ แล้วก็มีปูมหลังเรื่องวิญญาณผู้ช่วยครูที่ผูกคอตายเข้ามาอีก ซึ่งคำอธิบายนี้มันช่วยไขปมได้แค่บางส่วนจริง ๆ แต่ก็ยังทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้อยู่ดี
คุณโบยเองก็ยืนยันนะคะว่าเป็นเรื่องจริงที่เจอมากับตัว แม้ว่ารายละเอียดหลาย ๆ อย่างมันจะฟังดู เหนือธรรมชาติมาก ๆ ก็ตาม
ใช่ครับ เรื่องแบบนี้พอเรามาพิจารณาดูรายละเอียดแล้ว มันก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ ว่า อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นกันแน่ในคืนนั้น
แล้วมีมุมมองหรือคำถามอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดต่อไหมคะ
ผมว่าคำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจก็คือ ความเชื่อมโยงที่แท้จริงระหว่างคุณป้าอัมพาตวิญญาณของผู้ช่วยครูคนนั้น แล้วก็เหล่านางรำในตู้กระจกนะครับ มันคืออะไรกันแน่
หรือว่ามันอาจจะยังมีการแสดงอะไรบางอย่างดำเนินต่อไปในบ้านหลังนั้น แม้ว่าโรงเรียนสอนรำจะปิดไปนานแล้ว
เป็นไปได้ครับ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง หรือเรื่องราวบางอย่างที่ยังไม่จบสิ้น และยังคงวนเวียน รอคอยผู้ชมอยู่ในความมืดของบ้านหลังนั้นก็เป็นได้ครับ